สวัสดีครับ วันนี้ Seemim จะมาแนะนำวิธีการเข้าดู password ที่เราเคย save ไว้ใน Google Chrome กันนะครับ หลายๆท่านคงเคยเจอ ว่าเราลืม password กันใช่ไหมครับ แต่ว่าเราเคย save ไว้ใน Google Chrome เนาะทีนี้เราจะมาดูวิธีการเปิดดูย้อนหลังกันครับ ว่าเราเคย save password อะไรไว้ใน Google Chrome กันบ้างนะครับ เริ่มต้นนะครับ เราเปิด Google Chrome ขึ้นมาครับ พอเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ไปดูที่ด้านขวามือครับ ไปคำว่าตั้งค่า ครับผม รหัสผ่านครับ ในนี้มันจะโชว์เว็บทั้งหมดที่เราเคย save รหัสผ่านไว้นะครับ ถ้าเราจะกดดูเรากดดูตรงรูปตาเนี่ยครับ พอเรากดดูมันจะถามหา password ของเครื่อง Windows เรานะครับ เราใส่ password เครื่อง Windows เราไปครับ เสร็จแล้วมันจะโชว์รหัสผ่านขึ้นมานะครับ วิธีง่ายๆแค่นี้ครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ทาง Seemim ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอนี้นะครับ ถ้าอยากให้เราทำคลิปอะไรต่อไป คอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ แล้วหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับใครสักคนไม่มากก็น้อย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ